อ่ะลองเช็คดูคุณพี่ เชิญฮะเชิญ test ได้ดูน้องโดพาพี่วนเล่นสักหนึ่งรอบปะ Mitsu Attrage ปีสองพันสิบห้ามือเดียวป้ายแดงของเราแล้วจ้ะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจาก test ได้แล้วชอบไหมจ๊ะ รถติดชึ่ง บอกเลยเครื่องเงียบอย่างกับไฮบริด คันนี้นี่เป็นเกียร์เข้าวัดได้นะเพื่อนๆ เกียร์ธรรมะนะ คนเดียวก็เล่นธรรมะธรรมโมด้วยไม่ได้ธรรมะธรรมดา Mitsu Attrage นะครับปีสองพันสิบห้า มือเดียวป้ายแดง เก้าหมื่นโลเกียร์ เอ็ม ที เดี๋ยวมาดูกันว่าชอบกันอย่างไรนะจ๊ะที่รัก มาพีวีต้องการต้องได้ลองรถจ้ะ กลับมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชอบแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ แหม รถนี่สวยจริงๆนะ มือเดียวป้ายแดง โอ้สะอาดเอียดเลย สะอาดเอียดไม่ใช่สะอาดเอี่ยมนะสะอาดเอียดเอียด เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจ้า เล่มทะเบียนโอนได้ทุกคันตรวจสภาพผ่านทุกคันนะจ๊ะ จบไปเรียบร้อยครับ Mitsu Attrage นะครับปีสองพันสิบห้านะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะมือเดียวป้ายแดงนะครับตรวจสภาพผ่านเรียบร้อยพร้อมโอนนะจ๊ะมาพีพีลูกค้าเอกสารครบถ้วนถูกใจ ใช่เลย ยังหล่อเรียบร้อยพี่ขอบคุณมากเก็บป้ายเดี๋ยวน้องโดโด ขอบคุณมากคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรียบร้อยนะฮะ เดินทางปลอดภัยนะใช้เรื่องมีความสุขเฮงๆรวยๆแล้วจ๊ะ แม่สวยงามจริง รถติดชึ่ง Mitsu Attrage เรียบร้อยนะ ไหนๆก็ได้ละเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงที่นี่บริการดีไหม
ดีมาก
พอได้อยู่นะ
ร้อยเต็มร้อย
ถูกใจ ขอบคุณมากๆเลยแนะนำได้นะสวัสดีครับขอบคุณมากคุณพี่ บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็แจ่มแหววจริงๆนะครับคุณพี่ก็บอกว่าถูกใจมากๆนะบริการ พี พี ก็ต้องดีแบบนี้นะจ๊ะ ค้าขายจริงใจปลอดภัยใช่เลยนะครับ มิตซูบิชิแอททราจมือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะ ยางปียี่สิบสองนะหรือยี่สิบสามเนี่ยเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าอย่างสวยนะครับเคสนี้นี่มาดูรอบเดียวไม่รู้อะไรเยอะเนาะพี่ใส่ถุงมานะครับ แม่ สวยงามจริงๆนะครับผมบ๊ายบายใช้แล้วอย่างมีความสุขครับขอบคุณมากครับผม มีเรื่องมากกว่าหกสิบคันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นะครับรถเข้าใหม่เพียบเลยกระบะนะมีอีกหลายคันเลยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะรีบทยอยลงเพจร้านกับ YouTube ให้นะจ๊ะ ขอบคุณครับ